เดี๋ยวมาดูแนวทางของฮั่งเส็งนะครับ ฮั่งเส็งเช้าบ่ายของวันวันจันทร์นะครับ ฮั่งเส็งตอนนี้ใช้เลขชุดที่หกนะครับ จะเป็นสองตัวบนนะครับ รูดขึ้นลงยี่สิบสี่ตัวนะครับ ฮั่งเส็งจะใช้เลขจากแบบจะลองชุดที่หกนะครับ ตัดไปแค่สองตัวท้ายพอนะครับ สามตัวมันถูกยากนะครับ ฮั่งเส็งก็ลงไว้ในไลน์กลุ่มแล้วเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ฮั่งเส็งเช้าบ่ายนะครับ วันจันทร์นะครับ สองตัวได้ชุดที่หกนะครับ เลขห้าสิบสองนะครับ รูดขึ้นลงยี่สิบสี่ตัวคือห้าสิบสองบวกยี่สิบสี่ได้เจ็ดสิบหกนะครับ ห้าสิบสองลบยี่สิบสี่ได้ยี่สิบแปดนะครับ คือกดตั้งแต่สองแปด สองเก้า ไล่ไปถึงห้าหนึ่ง ห้าสอง ไล่ไปถึงห้าสาม ไล่ไปถึง เอ่อ เจ็ด ห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ดนะครับ ฮั่งเส็งนะครับ ส่วนตอนรูดจริงบางท่านอาจจะเลือกสุ่มตัดทิ้งเอาเองได้บ้างนะครับ แต่ว่าอย่าตัดตัดแล้วอย่าตัดตัวถูกออกนะครับ แล้วก็ใน YouTube กับ Facebook ถ้าไม่ติดอะไรผมจะลงแบ่งปันแชร์เดกันไปวันจันทร์กลางคารเป็นหลักนะครับ ส่วนท่านที่จะตามต้องการตามทุกวันก็ในไลน์กลุ่มนะครับ ปีละหกร้อยบาทตามมาได้ทั้งปีนะครับ แล้วก็มันมีสองรอบนะครับ เช้าถูกคือหยุดเช้าไม่ถูกมาทบไปที่รอบบ่ายนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวมาลุ้นผลฮั่งเส็งกันนะครับ